และแล้วตัวอวยผมก็เข้าสักทีนะ ใช่แล้วครับ ผมหมายถึง คิดต่างหากล่ะ ต้องอันนี้พิดก่อนอีกโอ้โห ใช่แล้วครับผมหมายถึงหมอนี่ต่างหากล่ะคิดเดอะบอย เอ้ยเดทเดอะคิดต่างหากล่ะ แปวแบบแปวแบบแปวปะดาวปะเปาดะเปาดะเปาดะเปา ปะเปาดะเปาดะเปา ปะดะปะปาดะเปา ปะดะปะปาดะปาดะปาดะเปาเปาเปา ปาดะตาดาปาดา ดาตาตา ไอ้เล็บ ก็ โอเคนะครับกราบสวัสดีมิตรรักชาวโกเซทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับผม สตีฟจาก Minecraft คนเดิมนะฮะ ก็วันนี้ เป็นฤกษ์ยามงามดีนะที่ ตัวอวยของเราเข้าเกมนะใช่เดตคิดนั่นแหละจริงๆไอ้ตัวนี้มันก็เข้าแต่3ดาวมาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์แล้วนะแต่เพิ่งมี6ดาวเมื่อแผ่นล่าสุดเองที่เพิ่งอัพได้ไม่กี่วันนะ ก็ นั่นแหละก็คือตัวอวยนั่นแหละใช่เดี๋ยววันนี้ก็จะไปลองดู skill การโจมตีของมันแล้วกันคือ ตั้งแต่มันอัปเดตมา เราพยายามหลบ spoil ตัวนี้มาตลอดเลยเว้ยเพราะว่าเราอยากจะแบบมาดูด้วยตัวเองไงว่ามันเป็นยังไงนะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันขอไม่เรียกว่ารีวิวแล้วกันแต่ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ ก็โอเคเดี๋ยวไปดูเลยแล้วกันเนาะ ก็โอเคมากันเลยนะฮะหลังจากที่เรา ฟาร์มตามเป็นเวลา90 ปีนะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เราเริ่มจาก3ดาวก่อนดีกว่า เริ่มจาก3ดาวก่อนดีกว่า เอาวาง โป๊ะ เอามากันเดี๋ยว ก็คือ ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องร่างนี้นะว่า ร่างนี้มันคือร่างตอนไหนจริงๆก็เราก็ดูแหละเรื่องนี้แต่ว่ามันค่อนข้างนานแล้ว <laughs> โอ้นานอะนานมากเลย ดูดิสมัยยังไม่มีผมแบบสีขาวๆครึ่งซีกเลยอะ น่า จะสมัยที่ยังไม่มีอาวุธแหละมั้ง ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูตอนเปลี่ยนท่าแล้วกัน อัปตัน ตั้ม เอาจริงๆสเก็ตบอร์ดก็ไม่น่าจะใช่แบบนี้ เป็น hoverboard ด้วยซ้ำมั้งแบบว่าสเก็ตบอร์ดที่บินได้อะไรเงี้ย ซึ่งโหเสียงโคตรดัง มาเดี๋ยวเรามารีวิวร่างนี้กันเอ้ยรีวิวแกไม่ใช่รีวิวเว้ย เดี๋ยวเราลองดูร่างนี้กัน ฮึบ นี่โห คอตเท่ นี่โอ้โห ลืมชื่อไปแล้วว่าปืนมันชื่ออะไรมั่งนะไอ้สองตัวเนี้ยลืมชื่อละเดี๋ยวลองไป search แป๊บหนึ่งนะโอเคเหมือนปืนของคิดจะชื่อว่าอลิซาเบธกับแพทริเซียนะ จากที่ดูในวิกินะ เนี่ยมันจะชื่ออลิซาเบธกับแพทริเซียนะ โคตรเท่ เท่จริงๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยแล้วกันไม่สน damage ครับไม่สน damage สนท่าต่อไป Death Spray ไป ยังไง โอ้ รัวปืนแล้ว น่าจะเป็นท่าที่ใช้สู้กับตอนสู้กับโซกับแบ็กสตาร์จำไม่ค่อยได้ละ ก็มันนานมากเลยอะเดี๋ยวเล่นเสียงดังนะ ประมาณนี้พอละ ปัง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  แพทริเซียกับอลิซาเบธ นี่ ตีข้างหลังดีกว่า เอออย่างนี้แหละปัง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  ก็เท่แล้วท่าต่อไปเลย ไม่สน damage Death Machine Blast ปืนใหญ่ปะ อ๋อ อันนี้ น่าจะตอนที่มันแบบรวมร่างปืนตอนสู้ในพีระมิดอะ น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด โอ้แต่โคตรเท่เลยแต่ตี9 วิอันนี้ก็ ค่อนข้างไม่ค่อยแจ๋วเท่าไหร่ละ ปัง เดตคิดอลิซาเบธมันเท่เท่นะเท่นะค่อนข้างชอบเลยแหละเอาไปดูท่าต่อไปมีไหม หมดแล้วโอ้ท่าหมดละ3ท่าเองเหรอน้อยจังเลย คิด ทำไมไม่มีท่าตอนที่สู้กับอาซูร่าด้วยวะตอนที่เป็นแบบ ไอเนี่ย แบบเป็นคลื่นพลังเหมือนบาเรีย นั่นแหละ ตอนนั้นนะโคตรเท่ โอเคเดี๋ยวลองเทียบอันนี้กัน นี่ ก็จากที่สังเกตนะ เหมือนคิดจะเหมาะกับ ระยะนี่ค่อนข้างกว้าง เหมือนจะเหมาะกับออฟไฟนะ ใช่ เหมือนจะเหมาะกับออฟไฟ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่ Black Star ที่ยังไม่เข้าเกมนะ เพราะว่ามากะก็มีแล้ว คือเราก็ไม่ค่อยจะแน่ใจว่ามากะมันจะมีร่าง6ดาวไหม เพราะว่าร่างเนี้ยมันก็เป็นร่างที่สู้กับอาชูราแล้ว ตอนใช้เคียว เสี่ยวแม่มดมั้งจำชื่อท่าไม่ค่อยได้แล้ว ใช่ก็เป็น ถ้าเราสู้กับอาชูราแล้วอะท่า ก็เลยไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะมีร่าง6ดาว แต่ก็อยากให้มีนะ เพราะว่าเกมมันเหมือนมันเคย spoil ร่าง6ดาวไว้แล้วนะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดู เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดอะเหมือนร่างที่เคยเป็นปกเกมอะ มันจะเป็นเนี่ยแล้วเป็นร่างเนี้ย มันเคย spoil ไว้เว้ยเกมอะ ร่างเนี้ย คือร่างเนี้ยมากะมันเป็นร่างในมังงะเว้ย นี่ร่างนี้ร่างนี้เลยเนี่ยร่างเนี้ยร่างเนี้ย เห็นปะร่างเนี้ยเลย นี่แหละร่างนี้แหละ เนี่ยรอบักแบ็กสตาร์อยู่นะฮะแบ็กสตาร์ ก็ร่างเนี้ยก็เหมือนกับนี่เลย เหมือนปกนี้เลย แต่เราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่เอาจริงเราก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเกี่ยวกับร่างนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่ได้อ่านมังงะเลยนะ ใช่ โอ้ นี่อันไหนวะเนี่ย ก็ประมาณนั้นแหละนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะดูอนิเมะเรื่องนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเรื่องกับ ลิงก์ของเรื่องนี้ไว้ในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ให้ก็แล้วกัน เดี๋ยวปักหมุดคอมเมนต์ไว้ให้นะ แต่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่าแพลตฟอร์มอื่นมันจะมีไหม เพราะว่า ที่ผมดูใน 2ID นะ ลองไป search ใน Netflix แล้วมันก็ไม่มีอะนะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าแพลตฟอร์มอื่นมันจะมีหรือเปล่านะ ถ้ามันไม่มีก็ดูใน 2ID ไปก่อนแล้วกันนะ ก็คลิปนี้ก็ไว้ประมาณเท่านี้นะครับวัยรุ่น ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ
のリスクは必ず実現するいっぱいのギャンブル。でもそれでよかったんです。なんて素敵なギャンブルなんでしょう。死に方を選ぶことは生き方を選ぶことでもあるのですから。